สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับวันนี้มีฟุตบอลทีมชาติลงสนามกันหลายคู่นะครับวันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับเป็นฟุตบอล เกมเพลย์ออฟแย่งตั๋วฟุตบอลโลกนะครับเป็นเกมรอบรองชนะเลิศนะครับอีกหนึ่งคู่เป็นการพบกันระหว่างสกอตแลนด์เจอกับยูเครนนะครับโดยสกอตแลนด์นั้น ผลงานของพวกเขาในช่วงหลังก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับห้านัดหลังสุดนี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะสามเสมอสอง สองนัดหลังสุดนี่เสมอโปแลนด์นะครับในเกมกระชับมิตรแล้วก็ไปเยือนออสเตรียก็บุกไปเสมอ สองสอง นะครับในขณะที่ยูเครนเองนะครับ ผลงานในช่วงหลังก็ถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับเพียงแต่ว่าเกมอุ่นเครื่องกระชับมิตรนั้นช่วงหลังยูเครนไม่ได้เล่น กับทีมชาติอื่นๆนะครับนัดล่าสุดนั้นเล่นเกมกระชับมิตรกับทีมอย่างเอมโปลีนะครับทีมจากกันโชซาเตลี่นะครับเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็เอาชนะเอมโปลีไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับสกอตแลนด์ของสตีฟคลาร์กนะครับวันนี้ไม่มี เคเลนเทนี่นะครับกองหลังตัวหลักจากอาร์เซนอลที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับรวมถึงแลนแจ็คนะครับกองกลางจากกลาสโกเรนเจอร์นะครับวันนี้แนวรุกของสกอตแลนด์นะครับใช้ลินดอนไคนะครับยืนเป็นหน้าตัวเป้านะครับโดยมีจอห์นแม็กกินและก็ไลอันคริสตี้เป็นสองตัวรุกนะครับในขณะที่ยูเครนเองวันนี้ไม่มีหนังตัวผู้เล่นนะครับมา โดยสภาพทีมจัดเต็มเป็นชุดใหญ่ล้วนๆเลยนะครับสามตัวรุกก็จะมีอังเดรยาโมเลนโกนะครับโรมันยาเลมชุกแล้วก็วิกเตอร์เซียนคอฟนะครับคู่นี้สกอตแลนด์ได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับในเฮมเดนพาร์คแน่นอนนะครับกองเชียร์ มีแรง ส่งผลเยอะนะครับเข้ามาเชียร์กันเยอะแต่ว่าด้วยเกรดบอลผมว่ากินยูเครนไม่ง่ายนะครับยูเครนเองนั้น แม้ว่าตอนนี้ พวกเขากำลังอยู่ในภาวะสงครามแต่ว่าตัวนักเตะนั้นเล่นในฟุตบอลลีกต่างประเทศทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นวันนี้เชื่อว่ายูเครนน่าจะสู้กับสกอตแลนด์ได้ดีนะครับแล้วก็ออกได้ทุกหน้านะครับกับแฮนดิแคปที่เปิดไม้สกอตแลนด์ต่อปป ผมชอบยูเครนมากกว่านะครับเชื่อวันนี้ยูเครนสู้ได้แล้วก็มีโอกาสที่จะบุกมายันเสมอได้ในเก้าสิบนาทีกัดฟันเชียร์ยูเครนไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีมีความสุขนะครับในการเชียร์ฟุตบอลเจอผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดี